เดี๋ยวน้ำเย็น แล้วจอดตรงไหน
เขามีล่องเรือด้วยนะ ห้ามจัดสัตว์น้ำในบริเวณ
มีน้ำเย็นให้กิน
เอออยากจะกินเป๊ปซี่
โอ้เป็นเขาตัว
เนี่ยตรงนี้บนนั้นมีจระเข้เขาปั้นเลยนะ
อ๋อเขาปั้นเป็นจระเข้ไว้ มีพญานาค
แสดงว่ามันหิวนะมันกินใหญ่เลยยุ้ย
เริ่มหิวแล้วค่ะพี่
เออกินใหญ่เลยว่ะ
แล้วน้องยุ้ยหิวไหมอ่ะหิวก็แวะกินส้มไปก่อนนะ
ยุ้ยก็ทานไงทานมีค่ะพี่
มีส้มมีอะไรกินกินไหม
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:30นะคะ บรรยากาศ ร่มรื่นนะคะ ไม่ร้อนเมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยนะคะ มีต้นไทรตรงนี้เป็น ล่องเรือน้ำร้อนนะคะ เมื่อกี้เราไปน้ำร้อนมาอันนี้น้ำเย็นค่ะ เป็นน้ำเย็นนะเขาบอกมีเข้าถ้ำด้วย เขาเข้าถ้ำตรงไหนนะเนี่ย อ๋อต้องลอดถ้ำเข้าไปนะ น่าจะอยู่ตรงนู้นนะลอดถ้ำ น่าจะมีคนพายเรือ เดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำกันนะคะพายเรือแล้วลอดเข้าไปในถ้ำข้างในนะ เดี๋ยวเราลองไป เช่าเรือก่อนนะคะ จากถ้ำ ล่อกอ มา ลัดเปลี่ยนเป็นถ้ำสุขใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำกันนี่ลักษณะข้างในเป็นแบบนี้นะ มหัศจรรย์ถ้ำเขา ชัยสนนะคะ ถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสนค่ะอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขานะคะ จะมีชื่อด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่พัทลุงนะเราจะลงเรือเข้าไปในถ้ำนะคะ
อันนี้นะคะเราจะมานั่งเรือแล้วนะคะ
ใช่เราจะไปเข้าถ้ำกันนะคะถ้ำที่อยู่ในใต้ภูเขานะคะ ลอดถ้ำเขาชัยสนนะคะ เป็นถ้ำน้ำเย็นค่ะเขาบอกตรงเป็นถ้ำน้ำเย็น ลงเลย
เรือมาแล้ว
ได้ไหม
ได้โอเคแต่นอนลำบากนิดนึงนะ
หรือ โอ้เห็นไหม
นอนง่าย
เพราะต้องนอนราบไง
นอนได้ไม่เป็นไรนอนอย่างนี้ลงไป
ใช่นั่งนั้นเลย
หรือเธอข้างหลังข้างหน้าก็ได้เหมือนกันพี่เต้ย
สาวๆสองคนข้างหน้า
นี่ที่ไหนคะคุณอา
เอาที่นี่
ที่นี่ที่ไหนคะ
ถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสนนะครับผมจังหวัดพัทลุง
นี่เดี๋ยวมันต้องนอนนะ
เขาชัยสนนะคะ จังหวัดพัทลุง
นกมาคอเนี่ยก็กลัวที่มืดไหม
ไม่ค่ะนกหนี
บ๊ายบายบ๊ายบายไหนวะ
โอ้ตรงนี้ลิงเต็มเลยนะคะ
เรื่องจริงใช่ไหม
พูดเรื่องจริงใช่ไหม
นี่พูดเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้แกพูดเล่นแกพูดเล่นแกหยอกเรา
นี่น่ารักดูดิลูก
ถ้ำเขาชัยสนนะคะ
ท้องนั่น
เจ้าหน้าที่เขาบอกเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำอาจ้าลูกจ้าโอ้เต็มเลยลิง
ใจไม่มีกล้อง
นี่ยังกล้องเยอะแยะคุณเอากี่กล้องอ่ะเนี่ยเขาถ่ายอยู่ นี่ก็บ้าแล้วเชลฟี่อยู่นะ
ล่องเรือ
พี่เตยมัวจัง
ล่องเรือ
ทำไมกล้องคุณยุ้ยชัด
นายเขาชัยสน
ดูดิสีคนละสี
ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องนอนราบนะ คล้ายๆเขากรอบเลย น้องๆนะ น้องๆเต็มเลย น้อง
ลิงน้องลิง
เราเลี้ยงที่นี่มันไม่ได้ไต่ราวแล้วอย่างนี้
ๆ ไม่ตาย
ไม่ดุใช่ไหม
มันวิ่งราว
นี่นะคะลักษณะเป็นอย่างนี้นะ
ครับ พี่ขยับเป็นหน้านี้
โอเคคอหักพอดีโอเคได้ได้ได้ส่องให้ดีจังบรรยากาศดูคนขับ
โอเคครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ธารน้ำเย็นเขาชัยสนด้านใน 350 เมตร เราจะเข้าทางเดียวออกทางเดียวเดี๋ยวกลับทางเดิม เราเที่ยวแบบผจญภัยและก็อนุรักษ์ธรรมชาติขออนุญาตในหัวนอนด้วยนะครับผมทำเลกอก
ใช่
ผมไม่เคยมานะ feel อย่างเงี้ย
เราจะ
ต้องมาถึงนะพัทลุงต้องมาที่นี่
จุดด้านหน้าจุดต่ำสุดของถ้ำ
โอ้โหสุดยอดเนี่ยต่ำมากเลยนะเนี่ยเกือบโดนหัว
นี่ผจญภัยล่ะ
เตยยังเกือบโดนหัวเลยนี่มันจะโดนไหมเนี่ยหัวจะ
นอนราบนอนราบ
ดีที่หัวเล็กนะหัวไม่โต
อย่าเพิ่งลุกขึ้นนะครับผมเพราะด้านหน้ามันยังต่ำมันตะแคงอยู่
เอาฉันส่องกล้องให้นะเห็นไหมคะ
สปอตไลท์ส่องตามเลเซอร์นะครับผมจะส่องเลเซอร์ไปด้วยบรรยายไปด้วยจุดด้านหน้าด้านซ้ายมือครับผมจะเป็นถ้ำค้างคาว
นี่นะคะ
จุดนี้จะมีค้างคาวอยู่ประมาณ 20,000 กว่าตัว
โอ้เห็นค่ะเห็น
ค้างคาวที่เราเห็นเป็นค้างคาวหนูตัวเล็ก
เยอะนะ
เขากัดไหมคะ
ๆก็ไม่กัดครับผม
โอ้โห
เป็นค้างคาวหนูนะคะไอ้บิงมึงไม่ต้องเรียกเขาเลยบิงเห็นเพื่อนๆเหรอ
บิงมันเรียกใหญ่เลยโอ้ดูข้างบนดิไอ้เหี้ยเห็นชัดเลยเนี่ย ระวังหัวนะคะ หัวหัวหัว
หัวใครหัวมัน
ค้างคาวนี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ค้างคาวหนู
อ๋อเป็นค้างคาวหนู
ค้างคาวมันมีหลายชนิด
ใช่ค่ะ
ชนิดที่ตัวเล็ก
อันนี้ตัวเล็ก
ที่เล็กกว่านี้ก็มีอีกนะเขาเรียกว่าค้างคาวผี
อ๋อตัวเล็กๆเลยดำๆนะ
ครับ แล้วก็ตัวใหญ่ๆสุดก็ค้างคาวนกเขาค้างคาวแม่ไก่
อืมค่ะ
ส่องให้ส่องให้เห็นไหมคะ
จุดด้านหน้าจะเป็นหินย้อยเล็กๆจุดเล็กหินย้อยวันปลาฉลาม ด้านหน้าตรงหัวเรือนะครับ ผมดูในเสื้อนะครับ อันนี้เป็นควันปลาฉลาม
อืม เหมือนเลย
ใจถ่ายมานี่เรียกว่ากำลังแบกสปอตไลท์อยู่
มองขึ้นไปด้านบนนะครับ ผมจะเป็นหัวช้าง
ถ่ายเห็นไหมวะถ่ายมาด้านหน้า
นี่จะเป็นหัวช้าง
อ๋อเหมือนด้วยมีตา
ตรงไหนอ่ะ
เห็นไหมครับเนี่ยพี่ดา
อ๋อเห็นละเห็นละอุ้ยเหมือนเลยอ่ะนี่
ใครอยากจะนั่งก็นั่งได้นะครับ ผม
นั่งไหนอ่ะ
นั่งก่อนได้
นั่งได้นะ
อ๋ออยากเราส่องให้ส่องให้อยากถ่ายตรงไหนส่องให้
ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่นะ หนูเพิ่งมาทำ YouTube ครั้งแรก
จุดด้านหน้าจะเป็นหินย้อยยึกยือหินที่ย้อยไม่เป็นระเบียบ
ใช่ค่ะได้ไปแต่
ทีนี้จะเป็นหินย้อยยึกยือ
อันนี้นะคะหินย้อยยึกยือ
หินที่ย้อยไม่เป็นระเบียบ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะอันนี้เห็นชัดๆเลย
โอ้สวยนะ
อันนี้
แปลกจังเลย
ดูนะคะดูนะ
ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็น
เป็นยึกยึกยือยือเอาเห็นไหมคะส่องไปข้างหน้าแล้ว
อันนี้เป็นเหมือนเป็นโพรงเลยเนาะ
ถ่ายขาอยู่นะ
จุดด้านหน้าด้านขวามืออีกทีครับผมด้านขวามือดำๆอันนี้เป็นที่อยู่ของเหล็กไหล
อ๋อเหรอคะ
จุดนี้จะเป็นถ้ำเหล็กไหล
ที่สีดำๆเนี่ยเหรอคะ
เป็นลาวาของเหล็กไหลเหล็กไหลเป็นแร่ที่เรามองไม่เห็นต้องมีคาถาอาคมถึงจะได้มองเห็นขึ้นมา
อ๋อ
ในอดีตเคยมีขุนพันเข้ามาเรียกครั้งหนึ่ง
คุณโอ้
และตอนนี้ก็ร่างทรงมาบอกว่ายังอ่อนอยู่
อืมเขายังอ่อนอยู่
ครับผมแต่ที่แก่ก็ตัดไปแล้ว
โดนตัดไป
แต่เคยมีคนไปตัดไปแล้วใช่ไหมคะ
คนที่ตัดได้ก็คือจะต้องมี
ต้องมี
วิชาอาคมใช่ไหมคะ
เหมือนในหนังเลย
ด้านขวามือด้านบนอีกทีจุดนี้จะเป็นหินลายโรมัน
อ๋อนี่
ลายโรมันกระเบื้องโมเสสลักษณะคล้ายๆ
ใช่ค่ะเหมือนค่ะ
เหมือนเอากระเบื้องมาแปะเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
ส่วนด้านบนเนี่ยมองไปเราจะเห็นเป็นลายดอกไม้อยู่
เห็นไหม
เห็นค่ะ
ลายดอกไม้
ลายดอกไม้สวย
นี้ช่อดอกไม้แล้วก็เป็นก้านดอกไม้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จะเป็นดอกไม้อยู่
มีก้านด้วย
ย้อนกลับมาอีกทีเราจะเห็นกับขี้เหล็กไหล
ตรงนี้ค่ะเหล็กไหลดำ
อันนี้จะเป็นขี้เหล็กไหล
ที่สอง
ๆอ๋อเป็นขี้เหล็กไหล
โอเค
ที่เหล็กไหล
ถ้าเรานั่งเราต้องนอนอีกทีนึงเพราะเรากำลังจะนอนเข้าอุผสมผสานแต่ที่ถนัดภาษาจีน
นักท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างจีนเขามาเที่ยวฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวเยอะไหมคะคุณอา
我เชื่อ
ยุโรปนี่น้อยนะแต่ถ้าเอเชีย
อ๋อ เอเชีย
สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยจะเข้ามาเยอะ
อ๋อสิงคโปร์ โอ้
สิงคโปร์มาเลย
ครับผม
เดี๋ยวเรากลับทางเดิมไหมคะ
กลับทางเดิม
หนูก็เพิ่งเคยรู้จักนะจากตรงนี้
เธอจะไม่ทางเดิมก็ได้นะเ
โอ
ขาให้อิสระ
้ อันนี้เราต้องนอนนะคะนอน
ทีนี้
โอ้โ
ราบ
เราต้อนรับทุกภาษา
ห พี่เต้ยระวังนะหัวมาทางหลังมาทางหลัง
ภาษามาลายูอะไรก็
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเรือเนี่ย
เราต้องรับได้ ด้านขวามือครับผมยังเป็นถ้ำโรมันอยู่
ๆอ๋อเป็นถ้ำโรมันอยู่
โอ้ ถ้ำโรมันเห็นไหมคะส่องให้
โอ้สวยจังเลย
โอ้โหนี่ค้างคาวเยอะนะเนี่ย
ค้างคาว
นี่ขนาดส่อง มันเตี้ยลงเตี้ยลงส่อง มันเริ่มเตี้ยลง
จุดนั้นน่าจะเป็นหินย้อยนมสาวนมยาย
พอดีเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่นมสาวนมยายนะคะ
อืม
นี่นมยายนมสาว
นี่นะคะนมสาวนม
ดูอีกทีก็เหมือน
นี่นมสาวแอบมาอยู่นี่
ยาย
นี่มีนมสาวนะเห็นป่ะนั่นน่ะ
ภาษาจีนบามาเลยเน่นแน่
หมาม่าเหน่งเน้ง
มากันแน่น
เหน่งเน้ง
เน่นแน่
โอ้เข้ามาเย็นด้วยเย็นเย็น สุดยอด
นั่นน่าจะเป็นถ้ำหินย้อยหินย้อยพวกนี้เปรียบเสมือนยังมีชีวิตอยู่ หินพวกนี้ยังย้อยลงมาเรื่อยๆนี่ยังย้อยอยู่
หินย้อยมีชีวิต อ๋อดูมีน้ำหยดมีน้ำหยด
มองขึ้นไปด้านขวามืออีกทีจะมีหินย้อยขาวๆจุดนี้เรียกว่ากรงเล็บมังกร
อ๋อนี่กรงเล็บมังกรเหมือนเลยนี่ดูดีๆเหมือน
อ๋อ
ใช่ใช่
นี่ไงเป็นธงเลย
ส่วนด้านหน้าจะเป็นหัวใจของมังกรอันนี้จับได้สัมผัสได้
อ๋อนี่หัวใจมังกรอยู่ตรงพี่เต้ยอ่ะพี่เต้ยอ่ะเนี่ย
นี่หัวใจมังกร
โอ้น้ำล้วนๆเลยพี่เต้ยเนี่ย
มองไปด้านหน้าครับผมจะเป็นม่านเพชร
ไหนมันเพชรนี่เหรอนี่เหรอ
นี่ด้านหน้า นู่นด้านหน้า
วิดูค้างคาวตัวนี้ดิ น่ารักดีอ่ะ
หินคนนี้ลักษณะเหมือนกลมไฟที่ห้อยระย้าอยู่หน้าม่าน
มันมองด้วย
อ๋อเหมือนเซนาเรียฮ่
นี่ไงนี่
จุดนี้เราจะบริการถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึก
า
อ๋อนี่สวยสวยสวยเนี่ย
มันยิบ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 เนาะ
ถ่ายไหมถ้าถ่าย
ถ่ายยังไงอ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอเค เอาลุกขึ้นนั่งเลย
ถ่ายเป็นที่ระลึกเอาลูกเราเลยอ่ะดีนะได้เข้ามา
อ่า
ฉันไม่เคยเข้าอ่ะโอ้มีน้ำหยดได้เนี่ย
จุดด้านหน้าด้านขวามือก็ผมเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของทานน้ำเย็นจุดด้าน
ขวา
อ๋อ
ขวามือจะเป็นพ่อปู่ฤาษี
เดี๋ยวนะพ่อปู่ฤาษี
อ๋อ
พ่อปู่ฤาษีนี่เราขอพรได้
โอ้พ่อปู่ฤาษีนะคะ
คนอยู่ขอปลอดภัยคนไปขอโชคดีขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ
สาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
โชคดีนะคะทุกคนไปแล้วกลับค่ะ
ให้ลูกเดินทางปลอดภัยไปไหนมีคนนิยมเมต
ขอสุขภาพแข็งแรง
ลงครับผม
เห็นไหมคะ
นี่คือท้องพระโรง
อันนี้คือท้องพระโรงนะคะ
อืม ห้องพระโรง
ด้านบนเลยค่ะ
จุดด้านหน้าจะเป็นวังน้ำเย็น
จุดข้างหน้านะคะวังน้ำเย็น
น้องข้างล่างจะเป็นวังน้ำเย็นนะครับผม
เห็นไหมคะ
นี่คือจุดกำเนิดคือถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสน
ระวัง
หน้าล่างน้ำจะเย็นประมาณ25 องศา
ระวัง คุณยุ้ยระวังหัวนะคะ
เอามือสัมผัสกับน้ำข้างล่างได้
เขาบอกให้สัมผัสได้นะอุ้ยน้ำเย็นมาก
เห็นไหม
โอ้ยน้ำเย็นจริงๆนะ
ส่วนด้านบนก็จับได้สัมผัสได้ด้านบนจุดนี้จะเป็นหินร่อนหินทำความเย็นให้กับน้ำน้ำที่เราเห็นเป็นน้ำที่ระเหยขึ้นไปก่อตัวอยู่แล้วหยดกลับลงมาน้ำมันถึงเย็น
อืม อ๋อ
เขาเลยตั้งชื่อว่าถ้ำน้ำเย็น
น้ำเย็น
อ๋อมีที่มา
เรายุคสมัยก่อนเนี่ยประมาณ80 ปีหรือ60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีชาวบ้านเขาหาปลาอยู่ในนี้
อ๋อเขาเข้ามาหาปลาที่นี่เลยเหรอคะ
เขาจะเดินเข้ามา
เดินได้น้ำ
เดินด้วยเหรอ
นี่ลึกเท่าไหร่อ่ะคุณพี่
เดินด้วยเพราะน้ำไม่เยอะแบบทุกวันเนี้ย
อืม
ไม่ลึก
อันนี้ประมาณ 50 เซน
อันนี้ลึกเท่าไหร่คะคุณพี่ อ๋อ 5 เมตรหนึ่งก็อุก็ลึกเหมือนกันนะ
เมตรหนึ่ง ได้ไม่เป็นไรเอา
มือไปโดน
เม็ดหนึ่งก็ท่วมหัวเราปะ
อ๋อ
ไม่เราเม็ดกว่าจะบ้าแล้ว
เมตร
จะดื้อเราแค่ไหนอ่ะจะดื้อเรา
เราสูง 150
เอาแค่สะดือ
เราสูง 150กว่านู่น
สะดือเหรอ
เห็นไหมคะอ่ะ
หนึ่งเมตร
หาย
จุดด้านหน้าจะเป็นหินย้อยนมแพะ
นมแพะ
จอดแป๊บหนึ่ง
นี่นมแพะ
แล้วก็จอดแป๊บนึงในหัว
เอามืดๆเหรอ อันนี้ปิดมืดๆเหรอ
นมแพะ
นี่หินย้อยนมแพะเห็นยังคะ
หินย้อยนมแพะ
โอ้สวยม
สวยน่ารักอ่ะดูดิ
สวยมาก
าก
จุ๋มจิ๋ม
สวยมากอ่ะ
ดูนมแพะนะคะสวยค่ะดูดิ
มันเป็นหยดน้ำซึ่งมันเกาะเกิดขึ้นมามันก็จะกลายเป็นสายใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่
เนี่ยถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ยนมแพะ ดูเหมือนเป๊ะเลยเนี่ยขาวๆ
350 เมตรจุดด้านหน้าสุดท้าย
โอ้ยจริงอ่ะ350 เมตร
จุดที่เราจะกลับหัวเรือจุดด้านหน้าจะเป็นหัวใจเพชรมีหัวใจอยู่2 ดวง
โอ้นี่หัวใจเพชรเห็นยังคะ
อ๋อ
นี่คือหัวใจเพชร
เนี่ยที่เขาส่องอยู่
อันนี้หัวใจเพชรนะคะ
จุดนี้เมื่อพ.ศ. 2540 ตอนนั้นก็ทำการท่องเที่ยวไปครั้งหนึ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
เนี่ย อ๋อ
หัวใจเพชร
โปรโมทนะคะ
เปิดมาอีกทีหนึ่งเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 59 ภายใต้การนำของอบต.เขาชัยสน
ค่ะ อืม
ด้านหน้ามันต่ำเรือไปไม่ได้ถ้าไปได้ต้องเดินเท้าเข้าไปทะลุอีกถ้ำหนึ่งคือถ้ำมะละกอ
ค่ะ อ๋อมันทะลุอ๋อมันทะลุเข้าไปได้อีก
ต้องใช้ขาเดิน
เขาใช้เดินเท้าแต่ทุกวันนี้เขาจะเปิดขึ้นด้านหน้าถ้ำมะละกอเนี่ย
อ๋อ
อ๋อแล้วเราก็เรียกหัวกลับ
อันนี้เรา
เนี่ยเราจะกลับแล้วเนี่ย
เลี้ยวกลับ
อ่า
โอ้หินอันนี้แปลกมากเลยอ่ะ
นี่ครบแล้ว
ข้างล่างจะมีปลาเยอะนะ
เหรอ
โอ้ยโอ้ยดูจริงๆโอ้
อ่ะ
ปลาเยอะแล้วปลาตอบไหมเนี่ย
ย นี่ไง
อันนี้เป็นปลาดุกที่มันหนีน้ำเข้ามาหนีร้อนแล้วขึ้นเย็น
จะมองไม่เห็น ได้ไง ดูนี่ไงปลาดุกบูเยอะ
เออ
เราเอามือจุ่มน้ำบิดน้ำป๊อกป๊อกป๊อกเดี๋ยวก็มาเต็ม
มาก มัน
โอ้มีโอ้เต็มเลย
ติดน้ำป๊อก แล้วมันกัดไหมเนี่ย
มันไม่กัด
อันนี้เราปล่อยเขาไว้อย่างนี้เรากินเขาไม่ได้ใช่
มันมาจุก
อันนี้มันจะหนีมาจากข้างนอก
ไหมคะ อ๋อมาจากข้างนอกอ๋อ
ดูดิเต็มเลยอ่ะ
เราส่องไฟให้ดูดูดิ
โอ้มีคนเอามาลัยมาคล้องด้วยเหรอ
เหรอ
ข้างบนเขาเรียกว่าอากงอาม่า
คุณอา เนี่ยพี่
ไหนอ่ะมา
นี
อ๋อ่นี่ไง
สาธุ
อ๋
ว่า
นี่ไงเขาเอาดอกไม้
อกงอาม่า
ด้านล่างเนี่ยเป็นอากง
มาไหว้ด้วยอากงอาม่า
อ๋อกงกับอาม่านี่ไงนี่ไม่ธรรมดา
ข้างบนเป็นอาม่า เราต้องมองกันต่างมุม
ใช่เมื่อกี้เราดูขวาดูซ้ายนะข้าง
นี่นมอะไรนะ
นมแพะ
นมแพะ
นี่นมแพะ
นี่นมแพะนมแพะดูดิ
หินย้อยพวกนี้ พี่จับไปแล้วผมไม่ว่านะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ก็จริงก็ห้ามจับ
เขาห้ามจับใช่เพราะว่ามันจะทำการแตกหัก
อ้าวเหรออ๋อ
อ๋อ
แต่เราไปแตะมันจบ
ใช่มันจะเขาเรียก
มันจะแตกหัก
ใช่
มันไม่แตกหักออกแต่ที่ผิวหนังเราเนี่ยจะมีไขมัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ไขมันนี่
ระวังหัวนะระวังหัว
จะไปอุดตันรูของหินปูน
อ๋อไขมันจะไปอุดตัน
อ่า อันนี้ให้ความรู้นะคนที่เข้ามาเที่ยวถ้ำนะ
ครับผม ต่อไปข้างหน้าถ้าจับบ่อยๆ
ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่อนุญาตก็อย่าแตะนะ
ปุ๊บเนี่ยมันจะมีแต่น้ำไหลมาหินปูนจะไม่
ไม่เป็นไร
คะ
ไหลออกมา
เราไม่รู้เราไม่ผิดนะคะ
เราไม่รู้ใช่ใช่
เขาเรียกว่าหินตาย
ขออภัยค่ะ
ตาย
อันไหนอ่ะเนี่ยเหรอคะ
ว่าเนี่ย
โอ้ ข้างบนนี่เป็นภูเขาใช่ไหมคะอาคุณนา
เป็นภูเขาครับผมลอยอยู่ใต้ภูเขาตอนนี้
อ๋อตอนนี้เราอยู่ใต้ภูเขา
เราอยู่ใต้ภูเขาเนี่ย
ภูเขาอะไรครับข้างบน
ภูเขาใจสน
ก็ อ๋อเขาชัยสนนะคะ
นี่คือเขาใจสน
มันเป็นการซึมของน้ำลงมานะคุณพี่ใช่ไหมคะคุณนามันถึงได้เป็น
ใช่ใช่
มันถึงได้ชื้นเป็นหยดน้ำลงมา
แต่จุดนี้มันไม่ใช่มันหยดมานี่มันระเหยขึ้นไป
อ๋อมันละอ๋อระเหยจากน้ำข้างล่างขึ้นไป
ครับผมเพราะมันอยู่จุดถึงกลางอ่ะ
อ๋อ
ถ้าที่ระเหยมันต้องมีหินปูนย้อยลงมา
ค่ะ อืม
ที่มันหยดข้างบนอ่ะมันจะเอาหินปูนมาด้วยแต่ระเหยเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่เอาไม่มีหินย้อย
ค่ะ
ความหมายหินย้อย หินหอกมันคนละต่างกัน
เห็นไหม
อ่า
เห็นมีกากเพชรเนี่ย
มีกากเพชร
กลับมาที่ พ่อปู่ฤาษี
พ่อปู่ฤาษี
แล้วมองขึ้นไปด้านหน้าครับผมตรงหัวเรือจะเป็นหินย้อยแมงคำจุน เราจะจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูป
อ๋อเป็นแมงกะพรุน
ผมอยากให้พี่เขา
ฮะ
ทำวิดีทัศน์หน่อย
อ๋อ
ไอพี่ก็พูดโอเคเอากล้องถ่ายรูปมาเดี๋ยวผมจัดการให้เอาสปอต
บรรยายใช่ไหม อืม
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ระหว่างกลางของภูเขาชื่อว่าเขาชัยสนนะคะซึ่งเป็นถ้ำน้ำเย็นนะคะอยู่จังหวัดพัทลุงวันนี้เราได้เช่าเรือเข้ามานะคะคนหนึ่งก็ตกประมาณ50 บาทอยากจะบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะเพราะว่าจะมีพี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่พายเรือเนี่ยมีความชำนาญมากนะคะซึ่งเป็นคนพื้นที่พาเราเข้ามาเนี่ยมาชมความที่เหมือนกับเป็นประติมากรรมจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะคะมีทิวทัศน์ข้างในเนี่ย เย็นมากข้างในแล้วก็จะมีปลาดุกนะคะมีน้ำเย็นเราจับเนี่ยสามารถจับได้ และเจ้าหน้าที่เนี่ยที่พายเรือให้เราเนี่ยเขาจะบรรยายให้เรานะคะซึ่งเป็นแปลกใหม่เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวจังหวัดพัทลุงเนี่ยอยากแนะนำนะคะ ถ้ำนี้ยังไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่นะคะถ้าใครต้องการมาผจญภัยในถ้ำนะคะเชิญที่นี่เลยค่ะถ้ำน้ำเย็นนะคะเขาสนจังหวัดพัทลุงค่ะ สวยงามนะคะมีหินงอกหินย้อยนะคะ เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะนี่มีค้างคาว
โอเค ครับผม
จริงเหรอ
ค่ะ
จุดนี้ครับผมอันนี้ลักษณะเหมือนหนวดปลาหมึก
อ่ามีสายนะมีสายเหมือน
อันนี้หนวดปลาหมึกใช่ไหมคะ
ภาษาจีนก็บอกพระเจ้าหยี
ปลาหมึก
อะไรหยี
อืม
พระเจ้าหยี
ก็เจ้าหยี เนี่ยสวยไหมคะดูนะคะ
ด้านหน้าจะเป็นหัวใจมังกร
โอ้นี่หัวใจมังกรอยู่ใกล้เลยนี่นี่นี่
นี่
นี่ไงมังกรนี่ไงมังก
หัวใจมังกร หัวใจมังกรนะคะ
ร
ขอรูปหน่อย
นี่ไงมังกร
เขารูปได้เหรอพี่ดา
ไม่ได้หรอก
จับได้จับได้นะจับได้
อ๋อเหรอขอให้โชคให้ลาภนะ
มังก
อ่า
ค
ร
ขอให้โชคดีใช่
ะแข็งแรงแข็งแรง
ราศีของหนูเลยมังก
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ร
สวยมากสวยมากไม่ธรรมดา ระวังหัวแล้วกัน
ถ้าพี่ กดเข้าไปดูใน YouTube ของทุกช่องนะไม่ว่าช่อง3ของ
อ๋อเขาก็มาถ่ายทำเหรอคะ
อะไรอะ ถ่ายทำอ่ะ
อืม
มีแต่ผมบรรยายทั้งนั้น แล้วก็มาดูสาดูงานผมไม่ต้องบรรยายเองอ่ะ
อืม
อ้าวกลับมาที่หนุ่มสาวอีกทีนี่หนุ่มสาวหนุ่มยายหนุ่มทวด นี่หนุ่มสาว
อ๋อนี่นม
อืม
นี่หนุ่มยาย
สาว นมยายนะคะจะอ้วนๆนะคะ
อันนี้ใช้จินตนาการเอาเอง
ใช่ค่ะอันนี้นมสาวจะเล็กๆหน่อยนะคะ
ใช้จินตนาการเลย
อันนี้เรียกประหลัดขิก
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อีก
<laughs>
โอเค
อย่างสวยเลยดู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 อันนี้
ไป
เขาต้องจำกัดเวลา
ก็สวย
ด้านขวามือระวังหัวด้วย
ไหมคะเนี่ย
อันนี้เหมือนเปลือกหอยค่ะ
อืม
จำกัดเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจำกัดไหม
จำกัดครับผมครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็อนุโลม
เราสามารถหลีกเลี่ยงให้ได้เพราะว่า YouTube เนี่ยทำให้ที่นี่ดังขึ้นมาได้
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะคุณพี่
เปิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 59
ปี59 69โอ้ก็ไม่กี่ปีนี้เองนะพูดถึง 9 ปีเองตรงนี้เป็นแหล่งที่น่าสนใจนะคะถ้าใครไปเที่ยวถ้ำมาแล้ว
9 ปี
มาที่นี่นะคะจะเป็นถ้ำน้ำนะ
อ๋อต้องนอนแล้วค่ะนอนแล้วนะคะ
เอาต้องนอนแล้ว
โอเคตรงนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ผู้บรรยายตอนนี้หลับครับ
แต่ถ้าเรือมาเนี่ยเราต้องไปถ้าเรือไม่มาอย่างเงี้ยเราสนุกไปได้เรื่อยๆจุดด้านหน้าอีกทีครับผม
อ๋อ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยน้ำจะ
อะไรตรงนี้คะ เห็นรอยความสูงไหมคะโอ้ยสูง
โอ้ความสูงของน้ำมีรอยใช่ไหมคะ
แต่เฉพาะเดือนธันวา
มากเลยนะ
อ๋อช่วงเดือนธันวาน้ำจะสูงถึงข้างบนเลยนะคะ
อ่าเขาจะมี
ช่วงน้ำสูงอ่ะ
อ่า
ก็จะไม่มีการรับนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมคะ
แต่น้ำสูงมากเลยนะ
ฉะนั้น ทุกคนต้องรอ YouTube นะฟังดูจาก
อ่าค่ะ
YouTube ของอบตเขา
ค่ะ
อืม
มีเพจไว้
จะมีเปิดตอนช่วงไหนถึงช่วงไหนคะคุณพี่
ธรรมดาคือวันมีทุกวันจะไม่มีวันหยุดราชการที่นี่
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ ในระยะ1 ปีนี้เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันถ้าน้ำไม่ท่วม
ทุกวัน ค่ะถ้าน้ำไม่ท่วมนะคะ ปัจจัยคือน้ำนะคะ
เคยไปบ่อน้ำร้อนยัง
น้ำร้อนไปมาแล้วค่ะร้อนได้ใจมากค่ะ
เมื่อกี้อ่านประวัติของบ่อน้ำร้อนยัง
ไม่ได้อ่านเลย
ในตำนานก็บอกเคย
ยัง ค่ะอ่าค่ะ
ภูเขาลูกนี้ เคยเป็นทะเลมาก่อน
เขาจะ เป็นทะเลโอ
อ๋อเคยเป็นทะเลมาก่อน
้
เป็นทะเลมาก่อนแล้วก็ในหัวแป๊บนึงเป็นทะเลมาก่อนแล้วก็มีตากับยาย ได้อาศัยอยู่ที่นี่
ค่ะ
โอเคก็มีอาชีพทำเขาเรียกว่าเป็นชาวประมงเอาเรือออกหาปลาทุกวันแต่วันนั้นแกไม่ได้สังเกตดูเรือ เรือเกิดล่มขึ้นมา
อืม
ก่อนที่แกสวนลูกเนี้ย
อืม
ด้านขวามือเราลักษณะความนี้เหมือนลำเรือคว่ำอยู่
อื
ใช่เหมือนจริงอ่ะ
ม
มองไปด้านหน้าจะที่หัวเรือจะเป็นเจ้าแม่นาคีนั่งอยู่ที่หัวเรือ
โอ้สาธุค่ะ
โอ้เจ้าแม่นาคีสาธุ
ตรงนี้นะคะ
เจ้าแม่นาคีค่ะ
ลักษณะ
นี่เจ้าแม่นาคี
ต่อไปขอให้ได้โชคก้อนใหญ่นะคะเจ้าแม่นาคี
เมื่อกี้เรามาเป็นหัวช้างแต่ขากลับเป็นรูปหัวเต่าดูด้านบนจะเป็นหัวเต่าอีกทีหนึ่ง
โอ้หัวเต่า
โอ้เต่าเต่า
เหมือนเต่าเลย
เห็นยังคะหัวเต่า
ด้านขวามือเป็นหัวปลาโลมา
ขวามือเป็นเต่า
จุดนี้มันไม่ทั้งหมดสี่หัวหัวช้างหัวเต่าหัวโลมาหัวที่สี่อยู่ด้านหน้าเราถ้าไปหลบไปก่อนหัวจะโนเรียกว่าหินหัวโน
อ๋ออันนี้
อันนี้หินหัวโน
เหมือนหอยโข่งนะหนูว่าเหมือนหอยโข่งอ่ะ
เขาบอกหัวโน หัวโน
ถ้าไม่หลบโนแน่เลย
โนแน่
เนี่ยโนโน
ไม่ yes นะโอเคเลย
โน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 
โนเลย
โนแน่
ก็ชนลงไปก็โนแน่เลย
ปึ๊บปึ๊บหรือแหกหน่อย
<laughs> แตกเลย
แตกเลย
โนเลย
โนโน
คิดว่าข้างหน้ายังมีฝนตกอยู่นะ
จะมีค้างคาวนะคะอยู่บริเวณนี้เขาอาศัยนะ
เยอะมากเลยค้างคาวดูสิ
อาศัยอยู่ในถ้ำ
ดีนะเขาไม่
อันนี้เขาโอ้บิงไม่ต้องทักเขาเลยลูก
นี่เหมือนรู้เลยนะนี่
สัตว์มีปีกเหมือนกัน
เห็นป่ะ เขา
สัตว์มีหู
สัตว์มีปีก
หนูมีปีก
ดูดิ
รู้ไหมว่าอะไร
ค้างคาว
ค้างคาวหนู
ค้างคาวหนูนี่ไงค้างคาวหนูเห็นยังเห็นยัง
ค่ะ สัตว์มีหูหนูมีปีก เยอะนะคะเข้ามาเต็ม
เนี่ยส่องให้ดูใกล้เลย
ลอดอุโมงค์ออกไปด้านซ้ายมือจะมีหินสองก้อนลักษณะเหมือนลูกช้างแม่ช้างลูกช้างตามตูดแม่อยู่ด้านซ้ายมือเรา
นะคะ
นี่นี่นี่เห็นยังคะ
นี่ลูกช้าง
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่แม่
นี่แม่ช้าง
อ๋
ช้าง
อืม
อ
มองดีๆเหมือนเลยนั่นน่ะ
ลูกช้างแม่ช้าง
อ่าน่ารักจริง
ลูกช้างกับ เหมือนเลยเหมือน
เข้ามานี่ต้องใช้จินตนาการนะคะ ใช้จินตนาการในการมองออกไปหินแต่ละก้อนนะ ตรงนี้
เราจะลอดท้องมังกรสู่โลกภายนอก
โอ้
ท้อง
ภายนอก
ใกล้ถึง
มังกร
ใกล้แล้ว
แล้วเราจะสู่โลกภายนอก
เข้ามานี่ใช้เวลาเท่าไหร่คะคุณพี่ทั้งเข้าทั้งออกเนี่ยค่ะ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวตอนนี้เราเกินไปแล้ว
ค่ะ วันนี้เราเกินเรามีบรรยายนะคะเราถ่าย
เพราะว่าวันนี้เราบรรยายเยอะค่ะ
โอเค
ค่ะ
เราต้องลอดท้องมังกรเราต้องนอนนะครับผม
แล้วเราก็ประทับใจค่ะ
ค่ะต้องนอน
โอเคได้
นอนนะคะ
เราต้องนอนนะคะ
เรารู้สึกประทับใจมากเลย
จะถึงออกปากถ้ำแล้วนะคะ
ท้องมังกรนี่จับได้สัมผัสได้
จับได้สัมผัสได
รูปท้อง้มังกรขอปอนพ่อปู่ดูแม่
อืม
พ่อปู่ดูแม่นาค
นาคี ต้องมาที่ทานน้ำเย็นเขา
ี
ขอพรนะคะ
ชัยสน ออกไปแล้ว
อ่า
สุขภาพ
มีโชค
พรนะ
แข็ง
มีลาภ
คะ
แรง
ค่ะขอให้โชคมี
ขอโชคขอลาภ
มีโชค
ลาภ
นะท้องมังกร
มีลาภนะคะ
โอ้
ขอให้โชคก้อนใหญ่
ร่ำรวยนะคะ
สุขภาพแข็ง
สุขภาพ
สุขภาพแข็ง
แรง
แข็งแรงโชคก้อนใหญ่
แรง เดินไปไหนเดินทางให้ปลอดภัย
กลับไปถูกหวยถูก12 ล้านเลยตอนนี้
จัดไป
12 ล้านไม่เท่าไหร่ถูกหวยมาเลย
24 ล้านแล้วกัน
หวยมาเลยก็ถูกกันเยอะ
แล้วถูกหวยมาเลย สุดยอดเลยอ่ะโอ้โหไฮไลท์2 วันนี้เที่ยวทริปดีมากเลยค่ะ
คณะอะไรนะครับเมียว
คณะ
คือเรามาศาสตร์เดือนสิบนะคะมาบ้านเพื่อนที่นี่ค่ะ
มากันเองค่ะ มาบ้านเพื่อนที่เป็นคนพัทลุง
นึกว่ามีคณะ
ไม่มีเลยค่ะ
ผู้สูงอายุเกษียณอะไรพวกเนี้ย
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
สวโอเคสิ้นสุดการลอดถ้ำตาลน้ำเย็นเขาชัยสนนะครับผม
อั นนี้มาแบบวัยรุ่นค่ะ
เบี้ย
เลยค่ะอุ
เราเข้าไปมาแล้วนะคะดีมากเลย
้ยถ้าให้ 10 คะแนนเต็มเลยค่ะ
ใครไม่มาจะเสียใจ
เหมือนโกติเลยค่ะ
ให้ร้อยเต็มร้อยเลย
ค่ะ
เต็มเลยค่ะ
ใครไม่มาเสียใจค่ะ
ใช่ใครไม่มานี่เสียใจ
เหมือนโกติบอกเลยเต็ม
เสียใจเลยค่ะ
มาก
โอ้โหสุดยอดเลยไม่เคยเจอ
ดีมากเลย
ไฮไลท์แบบนี้ยังไม่เคยเที่ยวเลยนะครั้งแรกในชีวิต
โอ้ยฝนไม่ตกเว้ยชอบ
เป็นไงบ้างสัมผัสต้องใจหน่อย
ไม่ตก
ชอบไหมคะ
ดีมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ชอบใช่ไหม
สุดยอดเลยค่ะ
ชอบมาก
ถ้าใครตัดสินใจมาเนี่ยมาเลยนะมาเที่ยว
ถ้าไม่มานี่เสียดายมาก
ใช่
นะ
เลย
ใช่
เออ
เราคนภาค
อันนี้ถ้าไม่มา
ใช
ใต้แต่เราไม่เคยมาเลย
เสียดาย่
เราเพิ่งลาแบบเพิ่งมา
อันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้ง
เป็นครั้งแรกใช่ไหม
ในชีวิตนะคะที่มาเที่ยวแบบนี้
เออ
โอ้โห
สวยงามมากเลยอ่ะ
คนที่ไม่เข้ามานี่คงจะเสียดายมากเลยอ่ะ
บริการก็ดีอ่ะพี่เจ้าหน้าที่นะคะ
บริการดีสุดยอดทั้ง
เจ้าหน้าที่
บรรยาย
สองคน
นี่บรรยายได้
ด้วยความเข้าใจ
เลย
ละเอียดมากเลย
น้ำเย็นไม่น่ากลัวเลยนะคะทุกคนที่มานี่ไม่ต้องกลัวเลย
อีกอย่างเราได้ทุกบรรยากาศมีก้มมีเงยมีนอนนะคะ
ใช่ โอ้ข้างในเหมือนแบบ นะ คุณเหมือนเข้าถ้ำนะ
นี่ก้มเงยนอนไม่พอนะคะดิฉันยังต้องไปแบกอะไร
เข้า เหมือนแบบ
ไม้ด้วยค่ะ
<laughs> สนุกมากนะคะถ้าใครแบบมาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเนี่ยแนะนำเลยนะคะที่พัทลุงนะคะ
ประทับใจมากเลย เป็น feel ที่ดีมากเป็น feel ที่ดีมาก
ถ้ำลอดนะคะที่นี่ที่เขาชัยสนนะคะ
โอ้แล้วมาบรรยากาศดี
ถ้าใครมาตอนช่วง สักบ่ายสองบ่ายสาม
ที่นี่มีมาถ่ายหนังไหม
ยังไม่มีแต่
เนาะ
ยังไม่มีนะคะ
ออก สื่อจะมาไม่หยุดอ่ะ
อ๋อ ใกล้ละใกล้ละ
มา เขาเปิดถึงกี่โมงคะพี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่
น่าจะมา
เปิด
โมงคะ
2 โมงเช้าอ่ะ2:30
ค่ะจนถึงกี่โมงคะ
5 โมงเย็น
จนถึง5 โมงเย็นนะคะถ้าใครมาเนี่ยพัทลุงถึงจะเป็นเมืองเล็กแต่มีที่ท่องเที่ยวเยอะ
5 โมงเย็น
โอ้โหพัทลุงไม่แพ้
มาก อยากแนะนำเลยนะคะว่าที่เนี่ย
ก่อนขึ้นจากเรือตรวจสิ่งของด้วยนะครับผมกระเป๋าตังค์กุญแจรถนะครับ
ค่ะ ค่ะสวยงามจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลย
เรานั่งนั่งนอนนอนเผื่อของตกในเรือ ถ้าเป็นแหวนเพชร ส่งกลับไปให้ตักนะ
<laughs>
ส่งกลับไปให้ตัก
ค่ะ
ส่งกลับไปให้ตักเขา
บันทึกความทรงจำตอนนี้เราก็จบแล้วนะคะ
บ๊ายบา
จบแล้วค่ะบ๊าย
บันทึกความทรง
ย
บาย
จำที่เขาชัยสนนะคะ
เป็นทริปที่ดีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
เย็นค่ะ